สวัสดีครับ มิตรรักเจาะลึกข้อมูลมวยไทยทางช่องสามนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากตัวเลือกตัวช่วยของเราไว้ด้วยนะครับ ทีมงานหนุ่มเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามนะครับมีลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูไว้บริการท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่สนใจ ก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า ห้า สอง นะครับสำหรับชอบหลังชั่งวันนี้นะครับก็มาดูที่น้ำหนักที่ชั่งวันนี้ของนักมวยแต่ละตัวของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ทางช่องสามนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับก็ จะเป็นการพบกันระหว่างกรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้าพบกับแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับ สำหรับกรุงไทยก็ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ แสนเอกก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่กรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้านะครับ น่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้ตรงที่เตะได้ทั้งซ้ายและขวาอาวุธหนักแรงกว่านะครับ ก็มาดูคู่ที่สองกันต่อนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์พบกับไทยสจเปียกอุทัยนะครับ ผลการชั่งน้ำหนักตาม พิกัดน้ำหนักเมื่อเช้านี้เพชรกาฟิลชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ไทยสจเปียกอุทัยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ลดจุดหกนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์พบกับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนะครับ ก็มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับ เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับชั่งได้ตามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ก็มาดูที่ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนะครับเมื่อเช้าชั่งพิกัดน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง ลด จุดสองปอนด์นะครับ สำหรับคู่นี้ผมยังชอบไปที่เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับ น่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ คู่ที่สี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลพบกับสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับเดิมทีก็จะเป็นการพบกันระหว่างหยกชัย หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมพบกับสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ ก็มาดู ผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับ คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับชั่งได้ตามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ส่วนสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งได้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดจุดสองปอนด์นะครับ ยังไงคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่สมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ มาสรุปผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ ของเวทีสยามมวยอ้อมน้อยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับกรุงไทยที่เด็ดเก้าเก้ากับแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับ ก็ชั่งได้ตามพิกัดน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ส่วนคู่ที่สองเพชรกาฟิวจิตเมืองนนท์กับไทยสจเปียกอุทัยนะครับ เพชรกาฟิวจิตเมืองนนท์นะครับชั่งได้ตามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ส่วนไทยสจเปียกอุทัยนะครับชั่งได้หนึ่งร้อยสาม สิบห้าจุดหก ลดจุดหกปอนด์นะครับ คู่ที่สามนะครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนะครับมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ตามพิกัดน้ำหนักนะครับส่วนลำน้ำมูลเล็กนะครับ มาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์จุดสองลดจุดสองปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับกับสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับ มาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ตามพิกัดนะครับ ส่วนสมานชัยนะครับ ก็มาตามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองลดจุดสองปอนด์นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า ห้า สอง นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงาน ทีมงานหนุ่มเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ